สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะแม่น้อยก็เดินทางไปรับน้องที่ปั๊มปตทแล้วนะคะนะคะ อ่าก็จะไปลุ้นนะคะว่าเราจะไปเจอน้องที่ ที่ไหนนะคะที่บนต้นไม้หรือว่าอยู่ในหลุมหรือว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าน้องอยู่ช่วงนี้เขาจะหลบภัยจากหมาจรอ่าเรามาเจอน้องที่กำแพงนะคะเขาได้ยินเสียงแม่น้อยเขาเดินมานะคะเขาจำเสียงแม่น้อยได้นะคะจำเสียงแม่น้อยได้โดยปกติแล้วอ่า อ่าแม่บ้านในปั๊มก็ยังบอกเลยค่ะว่าเขาไม่ยอมให้ใครจับง่ายๆนะคะไม่รู้ว่ายังไงที่แม่น้อยอ่าเจอน้องที่บนต้นไม้นะคะ อ่าเรียกน้องลงมากินอาหารกับแม่น้อยเขาให้แม่น้อยจับเหมือนกับคุ้นเคยกันนะคะเนี่ยค่ะแม่บ้านยังงงแล้วก็งงมากนะคะทุกคนงงมากเลยเพราะว่าถ้าเขาเห็นแล้วเขาก็จะวิ่งหนีนะคะอันนี้จะเป็นอ่าอะไรขาวๆติดตัวน้องก็ไม่รู้นะคะเมื่อเช้าไม่มีนะคะน่าจะไป มุดหลุมหรือเปล่านะคะเพราะว่าน้องก็เริ่มตัวโตแล้วนะคะหลุมก็จะเล็กลงนะคะ น้องตัวโตขึ้นแล้วก็คุณหมอก็ยังบอกว่าน้องนะอาจจะติดสัตว์ได้ง่ายนะคะเราก็เอาน้องนะคะอ่าขอบพระคุณอ่า อ่า เอฟ ซี ที่อยู่แดนไกลแล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะค่ะมีอ่าท่านได้รับน้องนะคะรับน้องไว้อุปการะด้วยนะคะอ่าให้ชื่อน้องว่าน้องบุญวาสนะคะน้องบุญวาสค่ะกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะแล้วก็วันนี้ที่ได้รับวัคซีนก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านนะคะที่ท่านได้เอาน้องไปรับวัคซีนค่ะเนี่ยค่ะน้องได้มาถึงที่บ้านนะคะโอ้น้องหิวค่ะบุญวาสนะคะน้องบุญวาสก็คือทุกตัวที่ที่ที่เขาเอาไปก็จะมีแต่ตัวน่ารักน่ารักสวยๆนะคะแต่ว่าน้องนะเป็นตัวสีดำก็คงจะไม่มีใครชอบนะคะ ด้วยความที่อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์นะคะแม่น้อยถึงได้ไปเจอนะคะได้เอาน้องมาอยู่ด้วยแล้วก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะดูแลช่วยกันนะคะเนี่ยค่ะน้องหิวน้ำหิวน้ำมากเลยนะคะพรุ่งนี้แม่น้อยก็จะไปซื้ออาหารเปียกมาให้หนูนะคะซื้ออาหารเปียกมาให้หนูอีกนะคะลูกนะคะ ตอนนี้น้องนะคะน้องก็อยู่ตรงกระบะทรายนะคะไม่ไม่ไม่ออกมาอยู่ตรงบ่อนะคะน้องยังอาจจะกลัวๆอยู่แต่ว่าแม่น้อยก็ลงไปคุยด้วยเล่นด้วยนะคะ หลังจากนั้นแม่น้อยก็มาดูแลเด็กๆค่ะโอ้โหเด็กปั๊มนะคะเด็กปั๊มของท่านผู้ใหญ่ใจดีอยู่แดนไกลเหมือนกันนะคะเนี่ยเด็กปั๊มบุญกฐินบุญพระป่าแล้วก็บุญโฮมนะคะเจ้าของเจ้าของกรงใหญ่นะคะเจ้าของกรงใหญ่นะคะเด็กปั๊มเนี่ยค่ะ กราบกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ให้มาให้อาหารนะคะ มาให้อาหารเด็กๆโอ้ มาแบบเอาที่นอนเอาอะไรมาปูให้เด็กๆนะคะวันนี้มีลมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นลมเย็นๆนะคะเป็นเป็นไม่ใช่ลมหนาวมากนะคะ เป็นลมเย็นๆชื่นใจนะคะ ก็ก็ไม่ได้ถือว่าหนาวนะคะ เด็กๆก็ยังมีเบาะมีอะไรแม่น้อยก็เข้าไปดูแลป้อนยาพี่บุญทวียาตับนะคะ แล้วก็ป้อนยาน้องบุญเงินหลังจากที่ผ่าตัดมานะคะ ผ่าตัดทำหมันนะคะ แม่น้อยก็ต้องให้ยาเด็กๆสองตัวนี้อยู่เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ เพราะว่าต้องรักษาพี่บุญทวีให้หายนะคะ เพราะว่าน้องจะได้ไปทำหมันนะคะ ถ้าค่าตับไม่ดีหรือว่า เลือดไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็จะไม่มีโอกาสได้ทำหมันนะคะ นี่ค่ะ ลมแรงมากนะคะแม่น้อยก็ก็จะดูแลเด็กๆค่ะ ดูแลเด็กๆให้ดีที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูนะคะ เนี่ยน้องยังอยู่ในกระบะทรายนะคะ เรียกเรียกยังไม่ออกมายัง กลัวๆงงๆว่าเอ๊ะทำไมเอามาขังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ